ทุกคนวันนี้เราจะพาไปรู้จักกับศูนย์ฝึกอาชีพปัญญาคาร ที่นี่เขาเป็นสถานที่ฝึกอาชีพงานเกษตรสำหรับผู้พิการทางสติปัญญา มีทั้งการเพาะเห็ดเลี้ยงปลาและปลูกพืชผลทางการเกษตรอื่นๆ จะมีพี่ๆเจ้าหน้าที่คอยให้ความช่วยเหลือน้องๆ ตั้งแต่การปลูก การดูแล การเก็บเกี่ยว และการจัดจำหน่ายผลผลิต และที่ต่อไปที่จะพาทุกคนไปรู้จักนั่นก็คือสวนผักถาวร ตั้งอยู่ในพื้นที่ของห้างหุ้นส่วนจำกัดถาวรเมดไลน์ เนื่องจากสถานการณ์โควิดที่ผ่านมา ทางบริษัทจึงได้ใช้พื้นที่ หนึ่งจุดห้า ไร่ มาพัฒนาเป็นพื้นที่อาหารเป็นแหล่งผลิตอาหารสด สะอาด ปลอดภัย ให้กับพนักงาน เพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่าย และนี่ก็คือผักต่างๆของที่นี่ที่ได้รับความร่วมมือร่วมใจของพนักงานช่วยกันปลูกและดูแล ซึ่งทางบริษัทก็ได้มีสวัสดิการให้นำผักมาประกอบอาหารให้กับพนักงานสัปดาห์ละหนึ่งวัน
โดยที่พนักงานไม่ต้องจ่ายค่าอาหารกลางวันอีกด้วย